ปลดโซ่ตรวนแห่งความหลัง เหตุผลที่เราต้องทิ้งอดีตที่เลวร้ายเพื่อก้าวสู่ปัจจุบันอันสดใส อดีต รากฐานของปัจจุบันและเงาที่ทอดตัวยาวไปสู่อนาคต มันเป็นคลังเก็บเรื่องราวประสบการณ์ความทรงจำทั้งสุขและทุกข์ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้อย่างไรก็ตามในคลังแห่งความทรงจำนั้น อาจมีมุมมืดมิดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจหรือความแค้น ซึ่งหากปล่อยละเลยให้กัดกินจิตใจก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่หนักอึ้งฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าการทิ้งอดีตที่เลวร้ายไม่ใช่การลืมเลือนหรือปฏิเสธสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการทางอารมณ์ เพื่อเปิดประตูสู่ปัจจุบันอันสดใสและอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง อดีตที่เลวร้าย เงาที่บดบังแสงแห่งปัจจุบัน อดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความทรงจำอันเจ็บปวดสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้งและคาดไม่ถึงมันอาจบั่นทอนความมั่นใจในตนเองสร้างความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ทำให้เกิดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าหรือแม้กระทั่งส่งผลต่อการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัวการแบกรับภาระของอดีตที่เลวร้ายไว้กับตัวตลอดเวลาเปรียบเสมือนการเดินเท้าเปล่าบนเศษแก้วที่คอยทิ่มแทงจิตใจอยู่เสมอทำให้เราไม่สามารถสัมผัสความสุขและความสงบได้อย่างแท้จริง เหตุผลสำคัญที่เราควรทิ้งอดีตที่เลวร้าย การปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่เลวร้ายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเติบโตและความสุขในชีวิตด้วยเหตุผลนานาประการดังนี้ หนึ่ง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดความทรงจำที่เจ็บปวดสามารถกระตุ้นความรู้สึกด้านลบซ้ำและซ้ำเล่าราวกับแผลที่ถูกเปิดออกอยู่เสมอการทิ้งอดีตที่เลวร้ายคือการอนุญาตให้แผลนั้นได้สมานตัวและปลดปล่อยตัวเองจากวงจรแห่งความทุกข์ทรมาน สอง เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับความสุขในปัจจุบัน การจมอยู่กับอดีตที่เลวร้ายจะบดบังความสวยงามและความสุขที่อยู่ตรงหน้าเราไม่สามารถสัมผัสความสุขได้อย่างเต็มที่หากจิตใจยังคงถูกผูกมัดไว้กับความขมขื่นในอดีตการทิ้งอดีตคือการเปิดพื้นที่ว่างในจิตใจเพื่อให้ความสุขและความสงบเข้ามาแทนที่ สาม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นบาดแผลในอดีตสามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในปัจจุบันทำให้เกิดความหวาดระแวงความไม่ไว้วางใจหรือรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีการทิ้งอดีตที่เลวร้ายช่วยให้เราเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้างและปราศจากอคติ สี่ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตนเองประสบการณ์ที่เลวร้ายในอดีตอาจบั่นทอนความเชื่อมั่นในตนเองทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและไม่คู่ควรการทิ้งอดีตที่เลวร้ายคือการยอมรับว่าเราไม่ได้ถูกกำหนดโดยความผิดพลาดหรือความเจ็บปวดในอดีตและเรามีศักยภาพที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า ห้า เพื่อลดความเครียดและความวิตกกังวลการครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีตซ้ำๆสามารถกระตุ้นความเครียดและความวิตกกังวลการปล่อยวางอดีตช่วยให้จิตใจสงบและลดภาระทางอารมณ์ หก เพื่อส่งเสริมการเติบโตส่วนบุคคล การเรียนรู้จากอดีตเป็นสิ่งสำคัญแต่การจมอยู่กับมันไม่ก่อให้เกิดการเติบโตการทิ้งอดีตที่เลวร้ายช่วยให้เรามองเห็นบทเรียนและก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งและปัญญาที่มากขึ้น เจ็ด เพื่อให้อภัยตนเองและผู้อื่นการแบกรับความโกรธและความแค้นไว้เป็นเวลานานเป็นภาระที่หนักอึ้งการให้อภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่นเป็นกระบวนการที่ปลดปล่อยเราจากความเจ็บปวดและช่วยให้เราก้าวข้ามอดีตไปได้ แปด เพื่อสร้างอนาคตที่สดใส อดีตที่เลวร้ายหากไม่ถูกจัดการอย่างเหมาะสมจะกลายเป็นแม่พิมพ์ที่กำหนดอนาคตของเราการทิ้งอดีตคือการปลดปล่อยตัวเองจากแม่พิมพ์นั้นและเปิดโอกาสให้เราสร้างอนาคตที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง เก้า เพื่อค้นพบความหมายและจุดมุ่งหมายใหม่การถูกผูกมัดไว้กับอดีตอาจทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตการทิ้งอดีตช่วยให้เราเปิดใจและค้นพบความหมายและจุดมุ่งหมายที่สอดคล้องกับปัจจุบันของเรา สิบ เพื่อมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือของขวัญอันล้ำค่าที่เราควรให้ความสำคัญการจมอยู่กับอดีตที่เลวร้ายทำให้เราพลาดโอกาสที่จะสัมผัสและดื่มด่ำกับความสุขและความงามของปัจจุบันการทิ้งอดีตคือการกลับมามีชีวิตอยู่ในขณะนี้อย่างแท้จริง กระบวนการของการทิ้งอดีตที่เลวร้าย การทิ้งอดีตที่เลวร้ายไม่ใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ต้องอาศัยความตั้งใจความอดทนและความเมตตาต่อตนเองนี่คือขั้นตอนและแนวทางที่สามารถช่วยคุณในการเดินทางนี้ หนึ่ง การยอมรับและตระหนักรู้ ขั้นตอนแรกคือการยอมรับว่าอดีตที่เลวร้ายได้ส่งผลกระทบต่อคุณและตระหนักถึงความรู้สึกและความทรงจำที่ยังคงรบกวนจิตใจคุณอยู่การหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธจะไม่ช่วยให้คุณก้าวข้ามมันไปได้ สอง การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่าพยายามกดข่มหรือหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับอดีตที่เลวร้ายอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกถึงความเศร้าความโกรธความกลัวหรือความเจ็บปวดปล่อยให้มันไหลผ่านไปโดยไม่ตัดสิน สาม การทำความเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านั้นจึงเกิดขึ้นและผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของคุณคืออะไรการมองเหตุการณ์ในอดีตด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นอาจช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น สี่ การให้อภัย การให้อภัยไม่ใช่การเห็นด้วยกับการกระทำที่เกิดขึ้นแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธและความแค้นการให้อภัยอาจต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสงบภายใน ห้า การเรียนรู้บทเรียน มองหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในประสบการณ์ที่เลวร้ายเหล่านั้นอะไรที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับผู้อื่นหรือเกี่ยวกับชีวิต การมองเห็นคุณค่าในความเจ็บปวดสามารถช่วยให้คุณเติบโต หก การปล่อยวาง เมื่อคุณได้ยอมรับรู้สึกเข้าใจและให้อภัยแล้วขั้นตอนต่อไปคือการปล่อยวางความยึดมั่นในอดีตนั้นปล่อยให้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวของคุณแต่ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณ เจ็ด การสร้างปัจจุบันใหม่ หันความสนใจและพลังงานของคุณมาที่ปัจจุบันสร้างกิจวัตรที่ดีดูแลตัวเองและให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบในวันนี้ แปด การตั้งเป้าหมายสำหรับอนาคตมองไปข้างหน้าและตั้งเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณการมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีทิศทางและแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้า เก้า การขอความช่วยเหลือ หากคุณรู้สึกว่าการจัดการกับอดีตที่เลวร้ายเป็นเรื่องยากลำบากอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาผู้ให้คำปรึกษาหรือกลุ่มสนับสนุนการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญสามารถให้มุมมองและเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการเยียวยา สิบ การฝึกความเมตตาต่อตนเอง จงใจดีและอดทนกับตัวเองในกระบวนการนี้การเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์ต้องใช้เวลาและอาจมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าถอยหลังอย่าท้อแท้จงให้กำลังใจและดูแลตัวเอง สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในการทิ้งอดีตที่เลวร้าย การกดข่มหรือปฏิเสธความรู้สึก การหลีกเลี่ยงความรู้สึกจะทำให้มันฝังลึกและส่งผลกระทบในระยะยาว การโทษตัวเองอย่าแบกรับความผิดทั้งหมดไว้คนเดียวมองเหตุการณ์อย่างเป็นกลางและเข้าใจบทบาทของทุกคนที่เกี่ยวข้อง การเปรียบเทียบประสบการณ์ของตนเองกับผู้อื่น ความเจ็บปวดเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ การเร่งรัดกระบวนการเยียวยา ให้เวลาตัวเองอย่างเพียงพอในการจัดการกับความรู้สึกและบาดแผล การจมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆพยายามหลีกเลี่ยงการเล่าเรื่องราวที่เจ็บปวดซ้ำๆโดยไม่มุ่งเน้นไปที่การเยียวยาและการก้าวข้าม บทสรุป ปลดปล่อยพันธนาการสู่อิสรภาพแห่งปัจจุบัน การทิ้งอดีตที่เลวร้ายไม่ใช่การลืมเลือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางอารมณ์ที่ฉุดรั้งเราไว้มันเป็นการตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญกับปัจจุบันและสร้างอนาคตที่ดีกว่าการเดินทางนี้อาจต้องใช้ความกล้าหาญและความอดทนแต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออิสรภาพทางจิตใจความสงบภายในและความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบันจงจำไว้ว่าคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยอดีตของคุณคุณมีพลังที่จะเลือกที่จะปล่อยวางและก้าวไปข้างหน้าสู่ชีวิตที่สดใสและมีความสุขกว่า